ขณะนี้ขบวนพาเหรดของเรานะคะมาถึงค่ายโรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบแล้ว
ครับ ขบวนพาเหรด นักกีฬาสีแดงแบบนี้ครับเป็นขบวนพาเหรดที่ จะใช้คำว่ายาวที่สุดนะครับยาวที่สุดในจังหวัดก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าหัวขบวนของเรานะครับหัวขบวนพาเหรดของเรานั้น ขณะนี้นะครับกำลังเข้าสู่ สังเกตเห็นเป็นเสื้อนะครับเสื้อ 40 ปีลือคำหาญวารินชำราบนะครับเป็นการเฉลิมฉลองนะครับเป็นเสื้ออย่างทางการที่จะถึงนี้เป็นเสื้อที่เราสั่งตัดนะครับสั่งตัดให้กับทุกขบวนเลยนะครับ
ขบวนที่สวยงามนั้นนะคะจะต้องประกอบไปด้วยนะคะ คทากรนะคะคทากรของเรานะคะ
ครับ
คทากรม้าหนึ่งนะคะเป็นเด็กชาย วัฒนายจำปีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/9ค่ะตามติดๆด้วยไม้สองนางสาวดาวนีศรีมงคลนะคะและไม้สามเด็กหญิงทิติพรจันดาบุตรค่ะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะแต่พอมาอยู่ในชุดของคทากรแล้วสวยงามมากนะคะ
มันร้อนอะทำไงได้
ดุริยางค์ของเรานั้นนะคะอยู่ในเสื้อ 40 ปีลือคำหาญนะคะเนื่องจากทอดผ้าป่าสามัคคีโดยใช้ชื่อว่า 40 ปีลือคำหาญนะคะเนื่องจากว่าโรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบนั้นนะคะก็ได้ก่อตั้งมาจนครบ 40 ปีนะคะเราก็เลยถือโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะคะจัดทำผ้าป่าสามัคคีขึ้นมาฉะนั้นนะคะท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะดิฉันขอให้เรียนให้ทราบว่าในวันที่ 27 และ 28 ธันวาคมนั้นเราจะจัดงานอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นงานกุศลนะคะ 40 ปีลือคำหาญวารินชำราบเพื่อบูรณะรถศาลเจ้าพ่อลือคำหาญแล้วก็เพื่อสร้างโดมกุศลให้กับโรงเรียนลือคำหาญ ขณะนี้เราจะยังไม่ได้บรรยายถึงว่าการจัดริ้วขบวนของเขานั้นสื่อความหมายไปในรูปแบบใดนะคะจะยังไม่กล่าวถึงนะคะเพียงแต่บอกภาพรวมๆเท่านั้นนะคะ
ครับ ขบวน ในการจัดริ้วขบวนของขบวนพาเหรดของโรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบนะครับในงานกีฬาฟ้าแดงเพ็ญครั้งที่ 40 ครั้งนี้นะครับ เราอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นขบวนพาเหรดที่ยาวที่สุดนะครับ ยาวที่สุดเพราะว่าหัวขบวนของเรานั้น กำลังเข้าสู่ประตูโรงเรียนครับแต่ว่าหางขบวนนะครับเท่าที่ ไปตามมาตอนนี้ยังอยู่ที่ตลาดบดินทร์อยู่เลยครับ
ค่ะยังอยู่ที่ตลาดบดินทร์แสดงว่ายาวมากนะคะ ขอให้คณะกองเชียร์แต่ละคณะสีปรบมือต้อนรับขบวนพาเหรดของเราด้วยค่ะ
สุดยอดจริงๆนะครับ และด้านหน้ากองอำนวยการนะครับสิ่งที่ท่านเห็นประจักษ์พยานการ ตั้งกองเชียร์ของ คณะสีต่างๆนะครับเริ่มจากราชเรียนรักลือครับคณะสีเหลืองขอเสียงหน่อยเร็ว นี่ครับ
สีม่วง
สีม่วงครับ7วัน7สีซุปเปอร์เชียร์ไวโอเลตครับ ทัชมาฮาลสีชมพู
พลอยขวัญแพร
ขวัญตะเกียงสีเขียว
สีเขีย ว
ประตูสู่อาเซียน
นะคะยังยาวเหยียดขนาดนี้เลยดีแล้วเด็กยังไม่ได้นับนะคะ
ครับ ทั้งหมดเราจะมีทั้งหมดจริงๆก็6สีนะครับ ในการจัดริ้วขบวนนะครับนอกจากจะมีคณากรผู้ถือป้าย ขบวนธงนะครับขบวนธงแล้วก็มี เขาเรียกว่าแฟนซี ครับ
มาแล้วนะคะขบวนพาเหรดสีม่วงมาแล้วนะคะสวยงามมากนะคะ ทั้งผู้ที่ถือป้ายนะคะคทากรของเรานะคะแล้วก็ริ้วธงขบวนสีม่วง
ครับสิ่งที่ท่านเห็นในตอนนี้นะครับที่กำลังเข้าสู่สนามนะครับเป็นขบวน พาเหรดสีม่วงนะครับ ประกอบไปด้วยผู้ถือป้ายคทากรนะครับไม้1 2และก็3นะครับสิ่งที่เราขาดไม่ได้ในขบวนก็คือ leader ครับกองเชียร์สำหรับ ความสนุกสนานวันนี้ทุกขบวนนะครับจะมี leader นำเชียร์ทุกขบวนเลยครับ ขอขอบคุณ คณะดุริยางค์จากโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีนะครับที่วันนี้ให้ความอนุเคราะห์นะครับมาเป็น ดุริยางค์นำพาเหรดของกีฬาสีโรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบครับ จังหวัด ครับขณะนี้นะครับริ้วขบวนของเรียกว่าการใช้วงดุริยางค์นำขบวนพาเหรดของโรงเรียน คำหารไม่ใช่แค่ใช้เฉพาะของโรงเรียนเท่านั้นครับเรายังใช้ ครับหลากหลายมาก
โรงเรียนนะคะจากสองโรงเรียน
ครับ สีที่ท่านเห็น
หัวใจ มีรักค่ะสำหรับสีชมพู
ครับ แม่กองเชียร์วันนี้โดนแดงนะครับหลากหลายมากนะครับก็ต้องออกตัวไว้ก่อนว่านี่คือจินตนาการของนักเรียนโรงเรียนเราด้วยนะครับ หลากหลายมากครับไม่ว่าจะเป็น เน้นในส่วนของอาเซียนนะครับ หรือว่าเน้นในส่วนของนวนิยายอาจารย์ไปขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งสำหรับสีชมพูครับชนะหารเข้าสู่สนามนะครับ
สวยงามมากนะคะสวยงามมากนะคะทุกคณะสีนั้นสวยงามมากนะคะไม่มีสีใดสีหนึ่งที่จะเกินเลยกันเลยนะคะเทียบกันทุกสีนะคะตอนนี้กรรมการก็หนักใจนะคะว่าสีไหนนะคะจะครองแชมป์ของขบวนพาเหรดในสีนี้สีไหนจะครองแชมป์การเชียร์นะคะสแตนแล้วก็ลิเดอร์ในวันนี้นะคะ
นี่ครับสวยงามมากครับ ตอนนี้คณะกรรมการกำลังให้คะแนนแต่ละคณะ
ก็ยังไง
นะครับ
ตัวอะไรคะ
ครับ การให้คะแนนริ้วขบวนนะครับโดยเฉพาะขบวน พาเหรดนะครับ ขณะนี้เพิ่งเข้าสู่สนามแค่2สีเท่านั้นนะครับเราเหลืออีก4สีนะครับ คณะสีของเรามีทั้งหมด6สีด้วยกันนะครับในแต่ละคณะสีนั้นได้วางแผน เพื่อที่จะ ควักเอาหัวใจของคณะกรรมการให้คะแนนนะครับเพราะว่าเรามีการประกวดนะครับวันนี้มีการประกวดไม่ว่าจะเป็นการเชียร์นะครับ แล้วก็ริ้วขบวนต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับขบวนพาเหรดทั้งหมดเลย
ไปแล้ว
นั่นก็คือเหตุนะครับที่ ได้สังเกตเห็นยังเข้ามาไม่หมดนะครับถ้าเข้ามาหมดแล้วทุกขบวนทุกคณะสีนะครับเราคิดว่าสนามของเรามีความสุขแน่นอนครับ
โรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบนะคะโดยท่านผู้อำนวยการคุณทองสุขนะคะขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมชมการแข่งขันกีฬาในวันนี้นะคะตั้งแต่ ท่านประธาน ชัยวิรุธที่ไพบูลย์นะคะท่านรองผู้อำนวยการสพม พิเศษนะคะท่านผู้อำนวยการขวัญชาติทองแก่นนะคะ ท่านธีรพงษ์ใจเชื่อนะคะผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการสพมอุบลราชธานีเขต 4นะคะรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสพมอุบลราชธานีเขต 4ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลแสนสุขนะคะท่านผู้อำนวยการประกายเสาใจนะคะคุณสมุทรชลมวัดโกนะคะท่านประธานสภาชำนาญการพิเศษจากสพม29แล้วก็คุณมาลัยร้อยหลัก เจ้าหน้าที่พละศึกษาประจำอำเภอวารินชำราบนะคะโรงเรียนลือคำหาญขอต้อนรับท่านเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็คณะคุณครูของเราที่เกษียณอายุราชการไปนะคะท่านก็ได้ให้เกียรติมาเป็นกำลังใจนะคะร่วมชมร่วมเชียร์กีฬาสีในวันนี้นะคะโรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบขอต้อนรับท่านนะคะด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ครับขณะนี้นะครับ ริ้วขบวนคณะสี เขียวนะครับเข้าสู่สนาม ขบวน เรา มีความยาวมากนะครับ6คณะสีจำเป็นต้องใช้ขบวนพาเหรดจำเป็นต้องใช้ขบวนที่เป็นความยาวมากนะครับ
ขอต้อนรับท่านชนวิทย์ธรรมานุชิตนะคะกรรมการเขตพื้นที่ กปสนะคะ ท่านผู้อำนวยการเครือข่ายการคำนวณกปกสของจังหวัดราชการและผู้แทนผู้บริหารนะคะ
ริ้วขบวน พาเหรดคณะสีแดงเข้าสู่สนามขอเสียงเชียร์จากกองเชียร์ชุดแดงด้วยครับ ใช้นักเรียนโรงเรียนลือคำหาญนะครับ ในแต่ละคณะสีนั้น ร่วม 300-400 คนเลยนะครับ
แล้วนะคะสีแดงนะคะรวมไทยฉลองชัย 40 ปีลือคำหาญนะคะเข้ามาถึงบริเวณสนามของโรงเรียน
ขบวนพาเหรดของเรายังไม่หมดนะครับยังเหลืออีกหนึ่งคณะสีครับ